รายการสาระน่ารู้กับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกระบี่ วันนี้เสนอตอนการขัดกันแห่งผลประโยชน์ รัฐเอกชน กับการต่อต้านการทุจริตตอนที่สอง ท่านผู้ชมครับประเทศไทยเข้าร่วมเป็นรัฐภาคีแห่งอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต คศสองพันสาม หรือ ยู เอ็น ซี เอ ซี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภารกิจสำคัญที่เกิดขึ้นคือประเทศไทย ต้องอนุวัตการกฎหมายภายในให้สอดคล้องกับอนุสัญญาสหประชาชาติดังกล่าว โดยผลักดันให้การปราบปรามการทุจริตเป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งการขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Conflict of Interest ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายสาเหตุของพฤติกรรมการทุจริต และหลายประเทศทั่วโลกต่างให้ความสำคัญ สำนักงานปปช.ซึ่งเป็นองค์กรหลักในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของประเทศ ได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินการในระดับสากล และมีการบัญญัติกฎหมายขึ้นมาเป็นการเฉพาะในหมวด หก การขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งกฎหมายดังกล่าวได้บัญญัติให้สอดคล้องกับอนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต คศสองพันสาม ในหมวด สอง มาตรการป้องกันข้อ สิบสอง ภาคเอกชน อนุมาตรา สอง วงเล็บจ การป้องกันความขัดแย้งระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม โดยการกำหนดข้อจำกัดเกี่ยวกับกิจการทางวิชาชีพของอดีตเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยภาคเอกชน ภายหลังจากการลาออกหรือเกษียณอายุราชการ หรือพ้นจากการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในกรณีที่กิจการงานหรือการว่าจ้างที่เกี่ยวข้องโดยตรง กับการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง หรืออยู่ในความควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่ของรัฐเหล่านั้น ในระหว่างวาระการดำรงตำแหน่ง ทั้งนี้ตามความเหมาะสม และภายในเวลาอันควร ตามที่ได้เสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันไปแล้วในตอนที่ สิบสาม ที่ผ่านมา นอกจากนี้ในอนุสัญญาดังกล่าวได้ให้ความสำคัญกับการป้องกันการทุจริตในภาคเอกชน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการขัดกันแห่งผลประโยชน์นั้นมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งนี้ในเรื่องดังกล่าวได้บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นับเป็นมิติใหม่ที่สำนักงานปปช.สามารถเอาผิดกับภาคเอกชนที่กระทำความผิดฐานทุจริตได้ จากการที่นำเสนอมาสรุปได้ว่าการป้องกันและปราบปรามการทุจริต นับเป็นวาระสำคัญที่ทุกประเทศในโลกจำเป็นจะต้องมีความจริงจังในการแก้ไขปัญหา กฎหมายที่บัญญัติไว้ต้องสามารถนำมาใช้ได้จริง รวมถึงการบังคับใช้ที่มีประสิทธิภาพ ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน และภาคประชาสังคม เป็นสิ่งจำเป็นที่จะขับเคลื่อนและผลักดันให้เกิดผลสัมฤทธิ์ ซึ่งในส่วนของภาคเอกชน เป็นกลุ่มที่มีความสำคัญในการให้ความร่วมมือที่จะปฏิเสธการให้ เพื่อการกระทำทุจริตนั้นหากปราศจากผู้ให้ ก็ย่อมลดจำนวนผู้รับได้เช่นกันซื่อสัตย์เป็นธรรม มืออาชีพ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกระบี่